คุย ตื่นมาคุย
เรายังมีการแจกด้วยค่ะ แจกบัตรที่พักนะคะ Springfield นะคะ Village นะคะ Golf and Spa ที่จังหวัดชะอำจังหวัดเออที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะบอกเลยว่าที่พักสวยมาก
ครับ
บรรยากาศดีสุดๆมีทั้งสปาคุณเห็นไหม
ให้ดูนิดนึง
เขามีสระว่ายน้ำมีสนามกอล์ฟมีโซนปีนเขา มีที่ขี่จักรยานสวยมาก
น่าไปมากอ่
สุดยอด สุดยอด
อ่านี่
ะ
อยากไปมาก
บัตรบัตรอยู่ในมือเราแล้วนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ไปยังไง
ต้องขอบอกว่าเราจะแจกทั้งหมด สอง ห้องด้วยกันแปลว่าคุณไปได้
ค่ะ
สี่ คน
อุ๊ย
วันเช้าวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะเราจะจับฉลากทั้งหมดหนึ่งรางวัล ซึ่งเราก็จะแจกรางวัลนี้เลยให้กับคุณนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไปได้ สี่ คนแปลว่าไปทั้งครอบครัววันนี้
ค่ะ
เพราะวันนี้เป็น family ไง
เอาล่ะครอบครัวไหนจะได้ไป
จับเลยดีกว่าจับเลย
จับเลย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 
ชะอำฟรีๆ เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรเบอร์อะไร
จับเลยมีเราไหม ไม่เกี่ยวอะไรโอ๊ยหนูหนู
ระบบ auto
ได้ด้วยปะเนี่ย
ระบบอะไรนะ
คนนี้เยอะคนนี้เยอะ
ได้ด้วยปะ
ได้
มาเลยครับ และผู้โชคดีและครอบครัวที่จะได้ไปคือหมายเลข
มีกี่ตัว มีกี่ตัว
สองตัว
สองสองสอง
โอ้ย
ลงเริ่มต้นด้วยหนึ่งลงท้ายด้วยแปดสิบแปดครับ
ไปไปได้ไปได้
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
ไปได้แจ็คไป
ใคร ใคร
อยู่ไหนเอ่ยไปเลยแจ็ค
ไปไปนำตัวมา
สิบแปดครับ
อุ้ยตายแล้ว
สิบแปด แม่ แม่ โอ้แม่มา
แม่แม่
คุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อยแจ็ค
แม่มา แม่มา
แม่ใครอะไรเหรอคุณดี ไม่มีแม่ใครแจ็ค
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยครับ
แม่มา
เรียกแม่ไงคะ
เป็นไงแม่ ดีใจไหม
นี่
สัมภาษณ์หน่อย
แม่ดีใจ
แม่คุยกับผมก่อน ดีใจไหมฮะ
ดีใจค่ะ
ดีใจ ชอบไหมฮะ จะไปพักกับใครเอางี้ก่อน
ยังไม่รู้เลยค่ะ ต้องไปปรึกษากันก่อน
คว้าวแถวนี้หรือเปล่าคะ คว้าวแถวนี้เลย
บ้านอยู่แถวนี้ไหมครับคุณพี่ครับ
อยู่กำแพงแต่มาทำงานที่กรุงเทพ อยู่หน้ารามค่ะ
อ๋อ อยู่หน้าราม
ค่ะ
โอเคพี่ เดี๋ยวไปกับผมแล้วกันนะ
อ่ะยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
เข้าไปดูเข้าไปดูเว็บไซต์หน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมที่พักน่าพักมากนะครับ
ค่ะ
Springfield Resort นั่นเอง Springfield Resort ที่ชะอำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย